สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านครับผมสู่รายการบ่าวก็อต Channel ครับผมวันนี้อยู่ มาเจอรถช่างเอี่ยวครับผมโอ้ยอยากให้ช่างเอี่ยวดูแต่ให้หน่อยครับผม มาเจอช่างเอี่ยวครับผมเดี๋ยวให้ช่างเอี่ยวโมแต่ให้อยู่กับช่างเอี่ยวกำลังถ่ายรถเอี่ยวอยู่นะครับ วันนี้ เดี๋ยวไปดูหน้าช่างเอี่ยวกันครับ ช่างเอี่ยว สวัสดีครับ นี่ครับไปเจอหน้าเจอตาช่างเอี่ยวแล้วครับ ครับผม
ขอเบอร์โทรด้วย
ครับ
แล้วเคยโมมายัง
ยังครับใหม่ๆเลย ครับ ให้ช่างเอี่ยวมาดูจัดให้ครับผม นี่ครับ ไปเดี๋ยวให้ช่างเอี่ยวดูให้แป๊บหนึ่งครับผม ครับ วันนี้ให้ลูกพี่ใหญ่จัดให้ครับผม มาทั้งที เอา นี่ครับ
ไหนแกอยู่ตรงไหน
แจอยู่ข้างนี้ครับผม
ตรงไหนนะ
ข้างนี้ ถ้าโมจะใช้ งบประมาณเท่าไหร่ครับผม ถามงบก่อนเพราะว่าผมวิ่งประจำบุรีรัมย์แล้วพี่
ไอ้นี่มันไม่ใช่แต่บ้านโป่ง
ไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่แต่คอป
นี่ครับช่างเอี่ยวบอกแต่กอบนะครับ
เป็นของพี่ตารุ่นเก่าอ่ะ
อ๋อ ถ้าโมนี่จะใช้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อยู่ประมาณเปลี่ยนทีละน้อยด้วยก็อยู่ประมาณสองพัน
อ๋อ
ถามว่าโมได้ไหมก็โมได้อยู่
โมได้ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
ว่าผมก็ผ่านมาประจำนะพี่วิ่งเส้นนี้ประจำ อันนี้พี่ไปไหนต่อครับเนี่ย
ชลบุรี
ชลบุรี อ๋อ จะไปเลยเหรอ
ฮะ
ไปเลยเหรอหรือยังไง
ก็จะไปเนี่ย
อ๋อ โอเคครับจะขอถ่ายรูปมั่งพี่เอี่ยว
ได้ได้ได้นะ
ครับคลิปนี้ก็อยู่กับพี่เอี่ยวลั่นทุ่งครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับน้องใหม่อยากทำ
ได้
YouTube แล้วก็ทำเป็น ทำเพจนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับของช่อง
บ่าวก็อต Channel ครับผม
นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
และอย่าลืมติดตามช่องพี่เอี่ยวลั่นทุ่งโอติดตามกันทุกคนอยู่แล้วรู้จักกันทั่วโลก
นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยว
นี่ครับ เดินทางปลอดภัยครับพี่
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย
แต่พี่พี่เดี๋ยวไปทางไหนต่อเผื่อ ชลบุรี
ใช่
เผื่อวันจันทร์ได้ไปทางชลบุรี
พี่จะไปไหน
ผมกับสมุทรสาคร
อ๋อ
ครับผมบ๊ายบายครับผม